วันนี้โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้มีการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์และลงเสาเอกอาคารรังสีรักษาศูนย์รักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในฝั่งอันดามัน มีการคาดการเอาไว้ว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปลายปีของ 2570 ค่ะ วันนี้นะคะเมื่อเวลา 9:09 น.โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้มีการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์และลงเสาเอกอาคารรังสีรักษา ซึ่งจะเป็นศูนย์รักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในฝั่งอันดามัน ที่เกิดจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการสนับสนุนงบประมาณสำหรับจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ ขณะที่ทางด้านของนายคณิตยงสกุลและครอบครัว ก็ได้มีการบริจาคที่ดินกว่า 5 ไร่ให้กับทางโรงพยาบาล พร้อมกับแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนและหน่วยงานต่างๆในจังหวัดภูเก็ตที่ได้ร่วมการบริจาคสมทบทุนไปแล้วรวมกว่า 426 ล้านบาทค่ะ
ซึ่งภายในงานนะครับก็มีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพร้อมด้วยนายโสพลสุวรรณรัตน์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายเพิ่มศักดิ์สายสีทองประธานศาลอุทธรภาค 8 นายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายคณิตยงสกุลผู้บริจาคที่ดินกว่า 5 ไร่พร้อมกับครอบครัวนายประมุขพิสิทธิ์อัจฉริยะฉายประธานคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนางธัญรัตน์อัจฉริยะฉายอดีตสมาชิกวุฒิสภาภูเก็ตรวมไปถึงนายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตและนายสมชัยจิรายุทธประธานมูลนิธิน้อมเกล้าตลอดจนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมที่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารรังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตถนนประชาอุทิศตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
นอกจากนี้ภายในพิธีมีการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะขณะที่เรื่องของการก่อสร้างได้มีการดำเนินการตอกเสาเข็มไปแล้วกว่า 70% จากทั้งหมดนะคะมีรวมกว่า 400 ต้นด้วยกันและมีการคาดการเอาไว้ว่าจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 2 ปีครึ่งและจะแล้วเสร็จปลายปี 2570 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะกลายเป็นศูนย์รักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกของภาคฝั่งอันดามันนะคะที่จะช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาได้อย่างเท่าเทียมลดภาระค่าใช้จ่ายและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้อย่างแท้จริงอีกทั้งยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวภูเก็ตค่ะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันบริจาคทุนทรัพย์เพื่อที่จะสร้างอาคารดังกล่าวมอบโอกาสให้กับชีวิตใหม่ของเพื่อนมนุษย์ในพื้นที่ภูเก็ตและก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ